ไซไฟนะครับหรือ Science Fiction เนี่ยนิยายวิทยาศาสตร์ก็ มีผู้ที่สร้างภาพยนตร์นะครับที่ หุ่นยนต์ต่างๆนะครับหลังจากที่มนุษย์เนี่ยที่เป็นผู้ประดิษฐ์แท้ๆนะครับวันหนึ่งที่เขาเริ่ม พัฒนาขึ้นนะครับจนมี cognitive มีเรื่องอารมณ์มีการสามารถวิเคราะห์คิดเป็นตัดสินใจได้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ไม่ได้เป็นหุ่นยนต์อีกต่อไปนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ วันนี้ผมจะเอาบทความนะครับ จากหนังสือที่เขียนโดยดร.ยูวัล โนอาห์ ฮาราริ 21 Lessons for the 21st Century นะครับเล่มนี้นะครับ พารากราฟสั้นๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมาแปลนะครับลองแปลด้วยกันนะครับ แปลไล่กันแต่ละบรรทัด ถ้ามีคำนะครับหรือมี context อะไรที่อยากจะมาขยายความนะครับ ก็จะเล่าให้ฟังนะครับเป็นความรู้ เรียนรู้ภาษาอังกฤษ นะครับเรียนรู้สไตล์การเขียนนะครับการผูกประโยคนั้นจากการอ่านนะครับ ผมเคยบอกไว้นะครับว่า ให้เรามีวินัยนะครับที่จะจัดเวลาให้ตัวเราเองเนี่ย วันละสักครึ่งชั่วโมงนะครับหาพารากราฟสั้นๆนะครับในเรื่องที่เราสนใจนั้นมา อ่านมาแปลนะครับ แล้วเราก็จะได้ทบทวนนะครับ เรื่องของไวยากรณ์เรื่องของ rules เรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆในภาษาอังกฤษนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ผมเปรียบเทียบ ก็คือการที่เราฝากเงินนะครับแบบสะสมทรัพย์ ฝากไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะแตกดอกออกผลนะครับ แล้วทำให้องค์ความรู้ต่างๆนั้นมาต่อกันเป็นรูปภาพขึ้นมา เกิดเป็นความรู้ที่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้และจะเอาไปพัฒนานะครับทักษะอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังนะครับการพูดการเขียนนะครับที่ดีขึ้น skill ทั้ง3 skill นะครับ ส่วนหนึ่งจะได้จากการที่เรามาอ่าน ให้เวลากับตัวเองนะครับ ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ วันนี้เป็นบทความนะครับในหนังสือเล่มนี้ที่พูดถึงเรื่องของ AI นะครับ ที่เป็นคำ ที่ต้องบอกว่า ใคร ไม่เคยได้ยินเนี่ยนะครับต้องเรียกว่าตกยุคจริงๆนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะไป ติดตามนะครับทางสื่อไหนก็ตามนะครับเราก็จะเห็นคำว่า AI นั้นถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ AI ย่อมาจากนะครับหรือเป็น acronym ของคำว่า artificial intelligence นะครับ ก็คือปัญญานะครับ intelligence ปัญญา ที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับแต่เป็นสิ่งที่ทำขึ้นมานะครับ ก็คือ ตัว A นะครับ AI นะครับ artificial intelligence นะครับ ปัญญาประดิษฐ์นะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับก็ได้มีการพูดถึงนะครับปัญญาประดิษฐ์นะครับ เรามาดูนะครับเขา พูดถึงปัญญาประดิษฐ์ว่าอย่างไรนะครับ ประโยคแรกเขาบอกว่า humans have two types of abilities, physical and cognitive นะ มนุษย์ humans นะครับมนุษย์ทั่วไปมนุษย์ทุกคนนะครับมี abilities อยู่ 2 ชนิดนะครับ two types of abilities ก็คือ physical and cognitive นะครับ physical ก็แปลว่าด้าน ร่างกายนะครับด้านกายภาพ ส่วน cognitive นะครับ ก็แปลว่าการรับรู้นะครับการรับรู้เป็น เรื่องของจิตใจนะครับเรื่องของ mentality นะครับ ถ้าท่านไปเปิดดูพจนานุกรมนะครับหาคำที่เป็น synonyms ของคำว่า cognitive cognition นะครับ ก็มี คำที่มีความหมาย ใกล้เคียงกันนะครับ แต่อาจจะใช้กันใน บางบริบทนะครับเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวท่านลองดูนะครับผมจะยกตัวอย่างคำที่ท่าน เคยได้ยินนะครับ เขามาพูดถึงนะครับ synonyms for cognition นะครับ cognition เป็นคำนามนะครับ คำแรกเลยนะครับทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับก็คือ knowledge นะครับก็คือความรู้ unconscious process นะฮะกระบวนการนะครับที่ เรารับรู้ได้นะครับ โดยที่ ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมา ตั้งใจนะครับหรือว่าตั้งสติที่จะฟังนะครับมันเป็นการซึมซับนะครับเป็นเรื่องของการซึมซับองค์ความรู้ เป็น mental process เป็น perception นะฮะ perception ก็คือมโนทัศน์นะครับมโนทัศน์นั้นอาจจะเป็นการที่เราจะรับความรู้นะครับโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับโดยที่จะเอาประสบการณ์เดิมๆนั้นมา คิดนะครับแล้วเกิดเป็นความรู้ใหม่นะครับ mental attitude cognitive operation เป็นคำว่า attitude content นะครับ คำเหล่านี้แหละครับท่านได้ยินนะครับ แล้วก็มันก็จริงๆถ้าเราไปไล่ดูนะครับมันก็จะมีการเชื่อมโยงนะครับ จากคำ cognitive ภาษาแต่ละคำนั้นพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากบริบทที่เอาไปใช้จากการยอมรับนะครับของผู้ใช้นะครับก็คือมนุษย์นี่แหละครับแล้วก็เกิดเป็นคำศัพท์ใหม่ๆมากมายนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับเมื่อกี้เขาบอกว่ามนุษย์มีความสามารถอยู่2ด้านนะครับ In the past, machines competed with humans mainly in raw physical abilities.
While humans retain an immense edge over machines in cognition นะครับ เราก็มาดูนะครับว่าเขาบอกว่า in the past ในอดีตเนี่ย machines competed with humans mainly in raw physical abilities ในอดีต machines นะฮะเครื่องจักรนั้น compete with นะฮะแข่งขันกับมนุษย์ competed with humans mainly นะครับส่วนใหญ่นะครับ ก็เครื่องจักรก็โดนสร้างขึ้นมานะครับที่จะ in raw physical abilities นะครับก็คือที่จะมาทำงานแทนนะครับความสามารถของมนุษย์นะครับในสิ่งที่เป็นงานที่ร่างกายทำได้นะครับ เช่นจะมีเครื่องจักรนะครับในการขุดดินเครื่องสูบน้ำนะครับมาแทนการวิทน้ำนะครับ อันนี้ก็ใช้คำว่า raw นะครับ raw แปลว่าดิบๆนะครับก็คือไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเป็นงานที่ใช้แรงเท่านั้นเองนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไม raw นะครับมันจะมาเขียนตรงนี้ได้อย่างไรนะครับแต่ถ้าเรานึกนะครับว่าถ้าเราเอามโนทัศน์เราเนี่ยมานะครับมัน raw ก็คือดิบๆนะครับเรื่องที่ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรมากมายนะครับก็เอามาเป็นภาษาเขียนนะครับดังนั้นการอ่านหนังสือเนี่ยบางครั้งเราแปลตรงไปตรงมาเนี่ยเราก็จะบอกเอ๊ะมันแปลได้อย่างไรนะครับ นี่ก็คือเรื่องของการแปลข้ามวัฒนธรรมนะครับ เราอาจจะมองนะครับว่าเป็นอะไรพื้นๆนะครับเป็นเบสิกนะครับก็ใช้คำว่า raw ได้นะครับในบางความหมายนะครับ มาดูต่อนะครับ While humans retain an immense edge over machines in cognition while แปลว่าในขณะเดียวกันนะครับ มนุษย์ retain นะฮะ retain คำนี้นะครับ เราคงเคยได้ยินนะครับ ดึงมาจากภาษามวยนะครับแชมเปี้ยนเนี่ยจะป้องกันนะครับ จะป้องกันแชมป์ไว้ได้หรือไม่นะครับ ในการชกมวยนะครับ ก็คือเขาจะ retain นะครับ retain title นะครับตำแหน่งแชมเปี้ยนเขาได้หรือไม่นะครับ retain หรือถ้าเป็นเรื่องของวิศวกรรมนะครับกำแพงกันดินนะครับกำแพงกันดินป้องกันนะครับ ก็คือไปยันเอาไว้นะครับ ก็เป็นความหมาย retain ได้นะครับ ก็มาใช้ว่า retaining wall นะฮะนั้น retain ในความหมายนี้ก็คือการที่ถ้ามาดู dictionary นะครับ ก็บอกว่าเป็นกริยานะครับ หมายถึง continue to have something รักษานะครับ continue รักษาเอาไว้นะครับ continue นะครับอย่างต่อเนื่องบางสิ่งบางอย่างเอาไว้หรือ keep possession of นะฮะการที่เราจะ possess ก็คือเป็นเจ้าของนะครับรักษา ความเป็นเจ้าของไว้นะครับนี่คือ retain นี่ retain ในความหมายนี้ก็คือว่าขณะที่มนุษย์นั้น retain an immense edge นะครับ ก็มาดู immense นะครับ immense แปลว่าอะไรนะครับ immense เราก็ไปดูนะครับมันเป็นคำคุณศัพท์คำนี้ก็มาจากคำว่า immeasurable นะครับก็คือวัดไม่ได้นะครับ หรือ unlimited นะครับก็คือไม่มีขอบเขต งั้นใน ความหมายที่ง่ายที่สุดนะครับ commonest นะครับ use เนี่ยก็คือว่า very great นะครับแปลว่า vast นะครับแปลว่ากว้างใหญ่นะครับขอบเขตกว้างใหญ่งั้น immense edge นะฮะคืออะไรนะครับก็คือเป็นขอบเขตนะครับ edge ก็คือขอบเขตที่ ไม่ limit นะ unlimit เพราะฉะนั้นเมื่ออ่านความหมายนะครับในที่นี้นะครับก็คือ humans retain an immense edge over machine in cognition นะครับซึ่งมนุษย์นั้น ก็ ยังคงนะครับ retain รักษา นะครับรักษาขอบเขตนะครับเหนือเครื่องจักร ในด้าน cognition นะครับ เครื่องจักรทำงานแทนมนุษย์นะครับด้าน physical ได้ด้านการใช้แรงได้นะครับไม่ต้องใช้อะไรครับไม่ต้องใช้สมองไม่ต้องใช้อารมณ์นะครับเครื่องจักรทำได้แค่นั้นนะครับก็เหมือนที่บอกนะครับว่าพูดจานะครับ ทำอะไรนะครับเหมือนเครื่องจักรก็คือว่าไม่ได้มีสมองนั่นเองนะครับไม่ได้ใช้ความคิด Hence manual jobs in agriculture and industry were automated นะฮะ were automated และเมื่อ งานนะครับ manual jobs เนี่ยงานที่ทำด้วย physical งานที่ทำด้วยแรงนะครับใน อุตสาหกรรมเกษตรนะครับใน agriculture นะครับแล้วก็ industry ก็คือในภาคอุตสาหกรรมในด้านการเกษตรนั้น were นะฮะ automated นะครับ automation automated ก็คือได้ถูกแทนที่นะครับด้วยการใช้นะครับอุปกรณ์เครื่องจักรต่างๆที่มนุษย์นี่แหละครับเป็นคนคิดขึ้นมา New service jobs emerge that require the kind of cognition skills only human possess: learning, analyzing, communicating, and above all understanding human emotions นะครับ ความหมายก็คือว่า เมื่อ งานนะครับที่เครื่องจักรมาแทนคนได้แล้วนะครับ ก็จะมีอะไรล่ะที่มนุษย์ยังทำได้นะอะไรที่มันยัง จะต้องมีงานให้มนุษย์ทำ emerge นะครับ emerge ในที่นี้ก็คือว่า โผล่ขึ้นมานะครับโผล่ขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้นะครับว่ามันจะโผล่มาตรงไหนนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เหมือนคำสอนพระพุทธเจ้านะครับพูดถึงบัวที่โผล่พ้นน้ำนะครับเขาใช้ว่า emerge เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเรามองไปในผืนน้ำเนี่ยนะครับเราก็ไม่ทราบนะครับว่าในวันรุ่งขึ้นเนี่ยดอกบัวดอกใหม่เนี่ยจะโผล่ขึ้นมาที่จุดไหนนะครับของผืนน้ำ หรือถ้าเรามองไปบนท้องฟ้านะครับไปดู falling star นะครับไปดูดาวตกเนี่ย เราก็ต้องจ้องใช่ไหมฮะว่า ดาวตกจะโผล่มาตรงไหนนะครับไม่ได้มีตำแหน่งที่เราจะจับตาได้แน่นอน ต้องตามองกว้างๆนะครับจะ emerge จะโผล่แวบมาตรงไหนนะครับงั้นความหมายตรงนี้ก็คือว่า เราจะก็ไม่ทราบนะครับว่าเมื่อเครื่องจักรแทน แรงงานมนุษย์แล้วเนี่ย จะมีบริการไหนนะครับหรือมีงานไหนที่จะ emerge ขึ้นมานะครับซึ่ง ต้องการนะครับต้องการ ในเรื่องของ cognitive skills นะครับของมนุษย์ นะครับ ก็ตรงนี้ เราก็ต้อง ดูว่าเมื่อเครื่องจักรมาแทนแล้วนะครับจะมี cognitive skills อะไรนะครับที่ มนุษย์นะครับ ยังทำได้นะครับและยังทำได้อยู่ เพราะฉะนั้น cognitive skills นะครับที่เขายกตัวอย่างก็มี การเรียนรู้นะครับเครื่องจักรเรียนรู้เองไม่ได้นะครับต้องมีคน เขียนโปรแกรมนะครับ ให้เครื่องจักรทำ analyzing นะฮะ analyzing มนุษย์วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ได้ถ้าไป แล้วมันเจออุปสรรคจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแต่เครื่องจักรนั้นตั้งโปรแกรมไว้อย่างไรก็ไปอย่างนั้น เรื่องของ communicating นะครับ หุ่นยนต์นี่พูดได้นะครับตอบได้นั่นก็คือ มีคนโปรแกรมนะครับให้พูด แล้วก็ เหนืออื่นใดก็คือเรื่องของอารมณ์นะครับ above all understanding human emotions นะครับต้องมีการทำความเข้าใจนะครับว่าเรื่องของอารมณ์นะครับ However, AI is now beginning to outperform humans in more and more of these skills, including in the understanding of human emotions นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ AI is now นะครับปัจจุบันนะครับขณะนี้เนี่ย AI is beginning กำลังเริ่มที่จะ outperform นะฮะ outperform ก็คือ overcome จะเอาชนะ นะฮะ outperform ความสามารถนะครับเอาชนะมนุษย์ to To outperform humans in more and more of these skills. เครื่องจักร เครื่องยนต์หุ่นยนต์นะครับ กำลังเริ่มแล้วนะครับที่จะไปแทนมนุษย์นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของด้าน cognition ด้านของอารมณ์การวิเคราะห์การเรียนรู้นะครับต่างๆ We don't know of any third field of activities นะครับเราอาจจะยังจินตนาการไม่ออกนะครับ เรื่องที่เครื่องจักรจะทำนะครับได้ นะครับในเรื่อง physical นะครับแทนที่ได้ 100% นะครับเรื่องของ cognitive แทนที่ได้ 100% แต่เราก็ยัง คิดว่าเอ๊ะแล้วเครื่องจักรเนี่ยมันจะมาแทนนะครับในด้านไหนนะครับในด้านที่3เนี่ยนะครับ third field นะของ activities ของพฤติกรรมของกิจกรรมของมนุษย์ได้นะครับ ที่มันเกินนะครับ beyond the physical and the cognitive นะครับ where human will always retain a secure edge นะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ นะครับจะยังต้องรักษานะครับรักษา สิ่งที่มนุษย์ทำได้นะครับ always retain a secure edge นะครับ ในด้านนะครับใน มุมนะครับที่ secure ในเรื่องของ job security ในเรื่องของ การดำเนินชีวิตต่างๆนะครับที่เราจะไม่โดนแทนที่นะครับด้วย AI นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ cognitive วันนี้นะครับที่เราได้เรียนรู้ก็เป็นคำนะครับที่คู่เป็นคำคุณศัพท์ที่คู่กับคำว่า physical นะครับ เช่นคำว่าทักษะในการคิดนะครับก็เป็น cognitive skills ทักษะทางอารมณ์และสังคมนะครับก็ socio emotional skills นะครับ socio emotional skill นะฮะ แล้วก็ทักษะนะครับที่เครื่องจักรเนี่ยแทนมนุษย์ได้ เกือบ 100% นะครับแล้วก็ทำได้ดีนะครับในเรื่องของ ความแม่นยำนะครับเรื่องของ เวลาในการทำงานนะครับ ไม่จำกัดอยู่ที่ต้องทำงานต้องพักต้องกินข้าวนะครับเครื่องจักรทำงานได้นะครับ ตลอดเวลานะครับตรงนี้ก็คือทักษะเชิงเทคนิค technical skills นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ AI ที่เราได้รับรู้ทุกวันนะครับมีเรื่องใหม่ๆนะครับเพิ่มขึ้นจากสื่อต่างๆนี้นะครับ มีจินตนาการนะครับในโลกแห่งอนาคตต่างๆนะครับซึ่งแท้จริงแล้วนะครับมนุษย์เนี่ยเป็นคนคิดแล้วก็ใส่สมองนะครับถ่ายทอด ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ จนมีการพูดนะครับว่าสักวันหนึ่งถ้า AI เหล่านี้นะครับ ไปเพิ่มในส่วนที่เป็น cognitive มากๆเนี่ยนะครับ จนวันหนึ่ง หุ่นยนต์เริ่มคิดอะไรได้เองนะครับ เนื่องจากเขาก็เริ่มเป็นมนุษย์มากขึ้นทั้งด้าน physical และ cognitive แล้วนะครับ วันหนึ่งมันอาจจะเกิดการกลายพันธุ์นะครับ ที่ เครื่องจักรนั้นพูดคุยกันเองได้มากขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วในทางกลับกันนะครับ ก็มองมนุษย์นั้นเป็น สิ่ง ประหลาดซะเองนะครับ แล้ววันนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับ เราก็คงเคยเห็น ไซไฟนะครับ หรือ science fiction เนี่ยนิยายวิทยาศาสตร์ ก็ มีผู้ที่สร้างภาพยนตร์นะครับ ที่ หุ่นยนต์ต่างๆนะครับ หลังจากที่มนุษย์เนี่ยที่เป็นผู้ประดิษฐ์แท้ๆนะครับ วันหนึ่งที่เขาเริ่ม พัฒนาขึ้นนะครับ จนมี cognitive มีเรื่องอารมณ์ มีการสามารถวิเคราะห์คิดเป็นตัดสินใจได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ เขาก็ไม่ได้เป็นหุ่นยนต์อีกต่อไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เล่าให้ฟังนะครับ เป็นเพียงหนึ่ง paragraph เท่านั้นเองนะครับ ที่เขียนไว้ในหนังสือ 21 Lesson นะครับ for the 21st century นะครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ทั้งเล่มนะครับ เป็นเรื่องที่จะให้เรา คิดนะครับว่าในอนาคตนั้นเรื่องของ AI นั้นจะเข้าไป อยู่ใน area ไหนนะครับ ที่มนุษย์นะครับจะต้องตระหนักเอาไว้เหมือนกันนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษา สวัสดีครับ
Educate one person, you can change a life. But if you educate many, you can change the world.